ติดติดติด
เออที่คือเลือกใหม่
สวัสดีครับทุกคนนะครับ
เอา CB150 ท่อนุ่มนะครับ จากที่
ท่อ
ใช้นานใช้นาน
ยี่ห้อ ต่อยี่ห้ออย่างมะฮู จ้าได้ใส่กระป๋องมา อุ้ยเหี้ยอย่างนุ่มอ่ะ เหมือน CRF เลยอ่ะ ลองต่อดีกว่า ไอ้ไก่โง่ ไอ้เหี้ยท่อยังนุ่ม เป็น ท่อ18 นิ้วนะครับผม โอ้ใส่ท่อนุ่มเสียงดีนะแต่ว่ารอบมันจะหายรอบต้นหายหน่อย ตรงนี้เป็นบ้านคนว่ะ ไปดีกว่าไปลองข้างหน้าดีกว่า ก็ มาฟังเสียงต่อให้ชัดดีกว่า โอ้ ท่อนุ่มๆ เย็ดเย็ด อย่างนุ่มอ่ะไอ้เหี้ย นุ่มจริง โอ้โซ่ลั่น มันโค้งเคงได้วะ มันนุ่มมากอ่ะไอ้เหี้ย ใส่อาคายมาได้ขนาดนี้เลยที่ นี่ซอยไหนวะ
เพจเหรอ
เย็ดเข้
เสียงมันเพจเหรอ
กดยุดที่เดิมใช่ไหม ถามว่าแผดก่อนมันก็มีแผดอยู่นะแต่มันแบบที่แผดขนาดนั้น ไหนพอกล้องเลย